เราต้องรู้ทันความคิดค่ะ นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า สมองของเรานะคะ เวลาเขาได้รับ ประสบการณ์นะคะมาเนี่ย มันจะเกิดความคิด อารมณ์คุณตกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้รีบกลับมาที่ ลมหายใจค่ะ และลมหายใจเราก็มีกันทุกคนจริงไหมคะนะคะ ง่ายๆคือค่ะ คือเวลาที่คุณอารมณ์ตกหรือคุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ ให้คุณหายใจลึกๆนะคะ สามครั้ง ลองทำแบบนี้นะคะ การหายใจลึกๆเนี่ย ไม่ใช่หายใจอยู่ที่ระดับหน้าอกนะคะ คือเราต้องหายใจลงไปที่ท้อง นะคะ และให้ท้องมันป่อง ลองทำดูนะคะ เห็นไหมคะ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายทันทีเลย รีไวล์สมอง รีไวล์สมองคืออะไร รีไวล์สมองคือการเปลี่ยนเส้นทางของสมองค่ะ เราจะต้องใส่คำพูดใหม่ๆลงไปนะคะ เช่นว่าฉันมีแล้ว ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาหาฉัน มันอาจจะเป็นการยากสักนิดนึงนะคะ สำหรับการที่เราจะพูดในสิ่งที่เรายังไม่มี แต่เราต้องพูดว่าเรามี แต่เราต้องพูดค่ะ เพราะว่าการที่เราตอกย้ำความเชื่อใหม่ๆลงไปเนี่ย จิตใต้สำนึกมันจะค่อยๆเชื่อ และสมองนะคะ เขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแยกเรื่องจริงแล้วก็เรื่องจินตนาการออกจากกันได้ นะคะ พูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆ ใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะเกิดแรงต้านจากจิตใต้สำนึก แต่ไม่เป็นไรนะคะ ลองทำบ่อยๆซ้ำๆแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย นะคะ ดีขึ้น